สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะมื้อนี้ฝนตกฝนตกคักตกแน่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ ตกจนว่าท่วมเฮียนท่วมซ่านข่อย ข่อยจนได้เอากระต่ายข่อยเข้าข้างในพี่น้องเบิ่งลูกข่อยบ่มีหม่องสิอยู่ไอ้ยายลูกข่อยบ่มีหม่องสิอยู่พี่น้องเบิ่งแน่ นั่งกอจอแกแจอยู่ ข้างนอกเพิ่นก็เปียกน้ำท่วมหมดพี่น้องเดี๋ยวเอาลูกเข้ามาในเฮียนในซ่านเนาะพี่น้องเนาะ นี่เปิง ลูกข่อย ตัวน้อยก็เอามาไว้จังซี่ล่ะพี่น้อง หมู่หนึ่งก็อยู่ในเฮียน นี่อีกหมู่หนึ่งก็น้อยสุดก็เอามาไว้จังซี่ล่ะพี่น้องได้โตนเพิ่นตกคักตกแน่ นี่ ส่วนหมู่นี้นะพี่น้อง เกาอันเพิ่นบ่ทันแยกนมกับแม่เนาะก็เอาเพิ่นออกมาแต่ว่าก็ให้เพิ่นนั่งอยู่แต่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะให้เพิ่นอยู่แต่เพิ่น คันเพิ่นไปอยู่ใกล้กันเขาได้กินคนอื่น เขาได้กินตัวอื่นเขาก็สิบ่เอาลูกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ใช่ละตัวนึงเห็ดแม่เห็ดอยู่ตรงนี้ออกมาลูกมามาถ่ายรูปในลูกหลา นี่แหละพี่น้อง นางกอจอแกแจอยู่นี่ฝนตกฝนตก ลูกข่อยบ่มีหม่องสิไป ลูกข่อยหนาวหนาวหนาว ลูกหล่ะหนาวหนาวหนาวอันนี้หนูก็หนาวค่ะหนูน่ารักไหมเอ่ยเพิ่นหลบกล่อง เพิ่นหลบกล่องพี่น้อง กำลังนอนน่ารัก เฮ้ยหนูน่ารักไหมเอ่ย ไหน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 ไม่ต้องไปนะลูกค่ะไม่ต้องไปค่ะ ฝนตกน้ำท่วม ฝนตกน้ำท่วมหนูอยู่ตรงนี้ลูกหนูอยู่ตรงนี้ ทางนี้ก็ตกค่ะตกแน่พี่น้อง นี่ค่ะเอาเพิ่นเขามาไว้ในบ้าน เอาเพิ่นเขามาไว้ในบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สินั่งอยู่กลุ่มไผกลุ่มมัน กลุ่มใครกลุ่มมัน แล้วเพิ่นก็สิสำรวจในจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ สำรวจในจักหน่อย ไอ้ยายไอ้ยาย มึงกันนะแม่ตีฉุมชุยกันนะ ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว อย่าดื้ออย่าดื้อเดี๋ยวสิพาออกไปเบิ่งข้างนอกพี่น้อง ฝนกระตกพูดอ่ะ ได้ยินเสียงฝนว่าพี่น้อง เออตกคักตกแน่ เปียกหมดตลอด ศาลาข่อยก็บ่มีหม่องสิอยู่เด้อพี่น้องน้ำท่วม กระต่ายข่อยเลยสิบ่มีหม่องอยู่ พี่เห็นบ่ หมู่นี่ก็กดต่อยอแต่แย่อยู่แต่ว่าเพิ่นกัน ก็มีแนวปิดแนวบังให้เพิ่นอยู่เนาะพี่น้อง เจ้าก็เบิ่งแหน่หม่องนี้ ท่วมหมด เบิ่ง ลอยไปทั่วทิศทั่วแดนพี่น้องเอ้ยฟังพุ่นก็ท่วมหมดพุ่น ท่วมหมด เปียกหมดแล้วโลดพี่น้องบ่มีหม่องสิอยู่ดีที่หม่องนี้ใส่หินเนาะพี่น้องเนาะ ใส่หิน ไก่กับพ่อไก่บ่มีหม่องสิไปอะโลด นี่พี่น้อง ตกคักตกแน่กระต่ายก็นั่งกอจอแกแจอยู่ น้ำท่วม บรรยากาศ อึมครึมเนาะพี่น้องเนาะ เย็นก็เย็นอยู่ล่ะแต่ว่ามันก็ตกมันจื้น พุ่น พุ่นยายเราก็บ่ได้อยู่ได้เศร้า ยายเราก็เปียกฝน เป็นไหนยายไหม เป็นไหน ฮะ สาดใส่ขาวน่ะเบิ่งไก่ตัวนั้นดู ไก่น้อยมีลอยน้ำลอยหยังอยู่บ่ ยายเราก็เฮ็ดดีอยู่เด้พี่น้องเราก็เฮ็ดไปนำตลอด ก็ให้ข่อยไปสะไอ้ข่อยไปเบิ่งก่อนแล้วล่ะ ฮะ
มันเข้าไปบ่ได้มันแตกตื่นมันสิหนี
อีหยัง
มันอยู่ใต้กระต่ายกันเบิด
เออข่อยเข้าไปเบิ่งแล้วบ่เป็นหยังดอกแต่ว่าเบิ่งไก่ว่าลอยคอบ่อยู่หั่นน่ะข่อยเข้าไปเบิ่งก่อนเจ้าแล้ว จังซี่ล่ะพี่น้องท่วมคักท่วมแน่ ฮะ เจ้าเข้าไปเบิ่งดูตัวน้อยๆอยู่หั่นบ่นั่นน่ะแม่นี่ยังดำๆอยู่ใต้ศาลาน่ะ เปียกแล้วยังสิไปกางห่มอยู่บางหันคือบ่กาง
เดี๋ยวนี้เนาะโอ้ยอยู่ตั้งศาลาอยู่ตั้งศาลาเบิด
เอออยู่ตั้งศาลาหมดก็ออกมา
หนูบ่ยอมออกมาเลยวะ ย่างไหนหนูสามรอบ
น้ำบ่ท่วมดอกอยู่ใต้หั่นน่ะ ท่วมบ่ บ่ไปเบิ่งรอบข้างดูว่าน้ำเข้าไปได้บ่ เราไปนำหาหนูเราพี่น้อง เราบ่เห็นหนูเรา ย่างอ้อมศาลาแหม ให้เราเลี้ยงหนูพอเราได้เลี้ยง พอเราได้ขายแล้ว อันหนูเพิ่นอยู่ใต้เฟี้ยงหม่องพู้นพี่น้อง หันเฟี้ยง หนูมันกินเฟี้ยงแล้วก็มันกินหญ้าเนี่ยนะมันก็แล่นออกมาบัดนี้ฝนตกก็เราก็ห่วงมัน เราก็ไปหาอยู่ อันหนูตะเภาแม่มันฮ้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยเราก็เลยตั้งชื่อให้อีอุ๋ย เห็นบ่ ฮะ บ่ถ่วมมันก็สิอยู่ใต้เฟี้ยงนั่นล่ะบ่ไปไสดอก มันก็ห่วงอัน เป็ดห่วงไก่แล้วพี่น้อง เบิ่งแหน่ทางเข้าไปห้องน้ำเจ้านะเปียกหมดนะยายไหม ทางเข้าไปนี่นะเปียกหมดนะ
ที่เขียวอันขึ้นมาเปิด
เปียกตัว จังซี่ล่ะพี่น้องก็หนีไปไสก็หนีบ่ได้ก็ห่วงจังซี่แหล้ว ตามหลักข่อยก็ว่าข่อยสิเข้ากรุงเทพแล้วได้ฝนก็ตกห่วงแล้วเด้พี่น้องก็เลยบ่ทันได้เข้ากรุงเทพ บ่ทันได้กินข้าวกินน้ำอยู่ ห่วงเด็กน้อยเนาะห่วงกระต่าย นั่นล่ะปกอะไรยายไหม
อันแค่นี้มันกันบ่ได้เลย
ฮะ
ไหลคักไหลมาก
ยังก่อ
แค่นั้นหมู่อันนี้ มันถึงน้ำมันก็ไหล เปียกเบิด
เอาออกเปียงหมวกกันน็อกเจ้าหมวกกันน็อกไปไว้เฮ็ดหยังนั่นน่ะ
ของเอาบ่ได้
หมู่นั้นก็ต้องปิดมันไว้เด้อนั่นน่ะยายไหม มันถือกรงมันคือเก่าเด้อนั่นน่ะ เพราะงั้นเจ้าสินี่ยามเอามันมามันก็สิเปียกคือเก่าเอาลง มันสิเปียกกรง เบิ่งไก่น้อยนำหาแม่ ไก่น้อยก็นำหาแม่เกี้ยๆอยู่พี่น้อง เออนั่นล่ะพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ